เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้น็อต วรฤทธิ์จะชวนเหล่าคนรักเส้นมาเดินเท้าตามหาเมนูก๋วยเตี๋ยวชามเด็ดย่านทาวน์อินทาวน์พบกับก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อรวมเจ้าเด็ดที่ดังไกลไปถึงฮ่องกง
แล้วที่นู่นเขามีการจัดอันดับหนังสือที่โหวตเกี่ยวกับท่องเที่ยวที่เมืองไทยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ติดอันดับด้วย
ค่ะ
โอ้โหดีใจไหม
ดีใจมาก
ต่อด้วยบะหมี่เปาะลูกชิ้นปลาเจ้าของฉายาลูกชิ้นปลาเต้นได้
นี่นี่นี่ อันนี้ใช้ปลาอะไรทำ
ดาบลาวแล้วก็ปลาหางเหลืองค่ะ
สองชนิดเท่านั้นเหรอ
แล้วเดินเท้าไปอิ่มกันต่อกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่จัดเต็มความเป็ดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียเม้ง
นี่ที่เห็นนี่คือลูกชิ้นเป็ดเหรอครับ
ใช่ครับมันจะมีความเด้งคือเหมือนกับมันมีเอ็นอะไรอยู่ในข้างใน
ปิดท้ายกับเมนูเส้นของหวานจากร้านเป้าปิงร้านขนมหวานน้องใหม่จากเชฟฟางคนเดิม
พวกธัญพืชเนี่ยพี่พวกเราเตรียมเองหมดเลย
ด้วยความที่เป็นเชฟจะรู้อยู่แล้ววัตถุดิบอะไรแบบไหนถึงจะดี
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ สิบเอ็ดโมงตรงชมสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ